ไปให้สุด way
ไปสุด way เลยครับ
ไปให้สุด way แล้วชวนแฟนๆไปให้สุด way กับเราไหม
ไปด้วยกันไหมครับ
ไปไหมครับไปไหมครับ ไปไหมครับไปด้วยนะ
ไปนะ เออแต่ละคนก็จะดูแลในแต่ละ part ของผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับพี่กุ๋ยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่กุ๋ยฮะมีวิธีการเลือกยังไงบ้างฮะ
อ๋อก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้กับทางพี่นุ้ยตั้งแต่ต้นนะคะว่าเรามีการทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะนะคะ
ฮะ
เราดู character ของน้องๆทั้งหมด 6 คนนะคะอย่างตัวคนแรกเลยเนี่ย น้องกรณ์นะคะน้องกรณ์ส่งเสียงให้น้องกรณ์หน่อย
คุณหมอ
ค่ะคุณหมอตอนนี้ค่ะ
คุณหมอ
ที่ทาง Brother เรามองไว้ก็คือเราให้น้องกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์ ใน part ที่เป็นปรินเตอร์
อ๋อ
นะคะเพราะว่าก็น่าจะเหมาะเพราะว่ากำลังศึกษาอยู่นะคะแล้วก็จะได้ปริ้นหรือว่าเอาไว้อ่าน assignment นะคะ
ฮะ
คนต่อมานี้เนี่ยจะเป็นน้องกันค่ะ
กันฮะ
ส่งเสียงให้น้องกันหน่อยค่ะ น้องกันเนี่ยอย่างที่user ทราบกันนะคะน้องเป็น leader
ฮะ
ค่ะมีความกระฉับกระเฉงว่องไวนะคะรวดเร็วเราก็เลย
ฮะฮะ
เลือกให้เป็นสแกนเนอร์
สแกนเนอร์
เพราะสแกนเนอร์ของ Brother เราสแกนเร็ว
อ่า
นะคะ คนต่อมาเนี่ยค่ะน้องอองลี
อองลี
น้องอองลีเนี่ยน้องเป็นคนที่เราดู character แล้วน้องเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์
ฮะ
นะคะน้องชอบ เหมือนประดิษฐ์ DIY นะคะเราก็เลยเลือกสินค้าที่เป็น P-Touch Cube นะคะที่มันจะคล้ายๆเป็นฉลากนะคะแล้วก็คล้ายๆสติกเกอร์นะคะเอาไว้ติดทำงาน
อ๋อ
DIY อันนี้เราก็เลยเลือกให้น้องอองลีช่วยเป็นตัวแทนให้กับ
ฮะ
Brother สินค้านี้นะคะส่วนคนต่อมาก็นั่งข้างๆพี่กุ๋ยเลยนะคะน้องวิกเตอร์
วิกเตอร์
น้องวิกเตอร์เนี่ยอย่างที่ถ้า user เห็นนะคะน้องก็จะมี character ที่ชัดเจนมากๆในเรื่องของแฟชั่นนะคะในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ เราก็เลยเลือกให้น้องเป็นตัวแทนของทางฝั่งจักรเย็บผ้าแล้วก็ตัว Scan and Cut ที่เป็นเครื่องติดตัดสติกเกอร์
อ๋อ
แปะบนเสื้อนะคะก็จะเป็นดีไซน์ที่ตอบโจทย์ตรงกับ character ของน้องวิกเตอร์มากๆนะคะ
ฮะฮะ
คนต่อไปก็คือขวาสุดเลยค่ะ
เหลือคิม โชกุนครับ
น้องโชกุนค่ะ น้องโชกุนเนี่ย ด้วย look ของน้องเนี่ยเราเห็นว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น street man แต่งตัวเป็นแนว
ฮะ
street นะคะเราก็เลยเลือกให้น้องเนี่ยเป็นตัวแทนของเครื่องปริ้นผ้าของเรานะคะที่เราเรียกว่า
อ๋อ
GTX นะคะเป็นเครื่องสกรีนเสื้อนะคะตรงนี้ ก็ให้น้องมอบให้น้องเป็นตัวแทนทางฝั่ง GTX บ้านเรานะคะ
ฮะ
คนสุดท้ายค่ะคนสุดท้าย
คิมฮะ
น้องคิม น้องคิมเนี่ยด้วย character ของน้องนะคะ น้องค่อนข้างที่จะสนุกสนาน entertain นะคะ
ฮะ
ชอบร้องเพลงชอบเต้น เราก็เลยให้น้องเนี่ยเป็นตัวแทนของทางฝั่ง BMD ก็คือเครื่องเสียงของ Brother ของเราค่ะ
รับผิดชอบกันไป
ค่ะ รับผิดชอบ
คนละตัว
ค่ะ
รับผิดชอบกันไปในแต่ละผลิตภัณฑ์สินค้านะฮะ
สินค้าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในโฆษณามีสีสันประจำตัวของแต่ละคนด้วย ให้น้องๆทุกคนค่อยๆเล่าดีไหมว่าของใครสีอะไรแล้วก็สื่อสารอะไรบ้าง ดีไหมฮะเริ่มจากใครก่อนดี
เริ่มจากคนริมทางขวาสุดของผมดีกว่าฮะ
โชกุนฮะ
กุลเหรอครับของโชกุนนะครับจะเป็นสีเขียวสีประจำตัวอยู่แล้วครับผมแล้วก็ในเครื่องขอบคุณครับผมส่วนเครื่องที่คุณได้คือเป็นเครื่อง GTX ครับผมเป็นเครื่องพิมพ์ภาพแบบดิจิตอลครับผมซึ่งบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าแบบแบรนด์เสื้อยืดอย่างนี้สามารถออกแบบแล้วพิมพ์ลายออกมาได้เลยครับผม
อ่า